Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส นิสสันนาวาร่า ร้านแว่นท็อปเจริญและร้านแว่นบิวตี้ฟูล เป่าวินวอชลิควิดแบล็คแอนด์ดาร์ก อาหารสุนัขเพชรดีกรี เครื่องสำอางเรฟลอน เครื่องปรับอากาศพานาโซนิกอีโคเนวี
กลับมาดูคะแนนกันแล้วนะครับจะได้รู้ว่าใครเข้าไปชิงนะครับมาดูคะแนนของผู้ร้องก่อนนะครับน้องจอยจากสมุทรสงคราม
ครับ
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้าย ก็จะไม่ รักคุณแน่นอน
คะแนนของน้องจอยจากสมุทรสงครามคือ ถ้าเก้าร้อยแก่ๆก็มีความหวัง ถ้าเก้าร้อยอ่อนๆก็ลำบากใจครับ เลขเจ็ด เก้าเท่าไหร่ครับ ดูดีครับอย่างนี้โอเคครับ
ไม่ใช่ดูดีธรรมดาจีจี้โอ้โห
มีโอกาสมีโอกาสแต่ฝั่งเขาลบยี่สิบ
ลบยี่สิบยังเหลือเยอะอยู่เลยนะฮะคุณดูเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาละครับมาดูครับว่าเธอจะทำได้ดีกว่าคราวก่อนหรือไม่นะฮะ
ลบยี่สิบเหลือเก้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนะ โอ้
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีจิตใจกับฉัน มีแค่ใจไปไหนไปกัน จะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว
และคะแนนของน้องจีจี้จากจังหวัดตรัง คือ ต้องได้มากกว่าเก้าร้อยหกสิบเจ็ดขึ้นไปครับ เธอจะทำได้หรือไม่คะแนนสูงมากนะฮะเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขไทยออกมาศูนย์เก้า เต็มเหนียวครับท่านผู้ชมครับโอ้ได้ไปเต็มเหนียวจริงๆครั้งนี้จังหวัดที่ได้เข้าไปชิงคือจังหวัดตรังครับ รับไป สองหมื่น บาท
เป็นจังหวัดที่จะได้เข้าไปลุ้นหนึ่งล้านบาทจาก เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อยครับ
อ่าแล้วก็สำหรับ
สมุทรสงครามครับรับไป
สมมติว่า
หนึ่งหมื่น บาทคร
หนึ่งหมื่นบาทัครับ
บ
สำหรับอังคารหน้ามีการถ่ายทอดสดนะฮะเชียร์เข้ามาได้เลยโหวตกันเข้ามาได้เลย
หมดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยป่ะพี่
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
พิมพ์หนึ่งคะแนนเป็นของกรุงเทพพิมพ์สองคะแนนเป็นของจังหวัดตรังส่งมาที่ สี่ เจ็ด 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 หก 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 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันถ่ายทอดสด
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน รอบชิงชนะเลิศระหว่างกรุงเทพมหานครปะทะตรัง
เหยียบย่องเยืองยาง
ถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่ติดทีมชาติเกือบร้อยครั้งนะเนี่ย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
กลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวดึกอย่างนี้
เขาเรียกว่าเอาเวทีอยู่เลยนะเนี่ย
ถ่ายทอดสดสนุกกันแบบสดๆกับเงาเสียงชายเมืองสิงห์
รักกรุงเทพเชียร์กรุงเทพพิมพ์หนึ่งนะคะ
อยากจะเชียร์พวกเราก็กดสองนะคะ
โหวตได้ตั้งแต่บัดนี้
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะยังไงก็ขอให้ตังประสบความสำเร็จแล้วกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ส่งให้นะคะพวกเราสามคนเนี่ยได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วเชียร์พวกเราก็กดสองนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ